วันนี้กิจกรรมวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็สนุกมากๆครับ พวกเราก็แบบดีใจแบบปลื้มปิ่มตื่นเต้นไม่คิดว่าแบบว่าเขาเรียกว่างานแฟนมีตเราจะมาเร็วขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม ใช่
ใช่ครับ
เห็นบอกว่า
แล้วก็คนมาเยอะมากๆเลยครับ100 คนแล้วก็มีแบบอีกที่ดูตามชั้นต่าง
ใช
เมื่อกี้บ่อกว่าตอนแรก100 คนคิดว่าจะไม่เต็ม
ใช่
ใช
ใช่ไหม
ตอนแรกคิดว่าแบบเออจะวันๆแต่สุดท้ายแล้วก็แบบบัตรก็กดเต็มเร็ว
่
ใช่เต็มตั้งแต่แบบประมาณชั่วโมง2
มากครับ
ชั่วโมงแรกเลยครับ
ใช
ใช่
ๆพูดแล้วขน่ลุกนะ
<laughs>
ไม่คิดไม่ฝัน
กว่าจากงานเริ่มหลายคนตื่นเต้นมาก
ใช
ใช่
ๆเตรียม่ตัวกันยังไงบ้างคะหรือว่าพูดคุยกันยังไงบ้าง
ก็ พยายามซ้อมพยายามซ้อมพยายามคุยกันให้มากที่สุดเพราะรู้สึกว่าการสื่อสารแบบสำคัญเพราะเราทีมเราใหญ่อะเรา10
อืม
คนอะไรเงี้ยครับใช่ครับ
ใช่ครับ แล้วก็น่าจะเป็นครั้งแรกของหลายๆคนด้วยเนาะที่แบบต้องมา
ใช่
perform แสดงต่อหน้าคนดูเยอะๆมันก็จะมีความตื่นเต้นเป็นพิเศษฮะ
ใช่ครับ
สังเกตได้จากเสียงที่สั่นนะครับ
<laughs> ใช่
แต่สุดท้ายเราก็บอกว่าให้ทุกคนเป็นตัวเองครับเพราะว่ารายการเรามันเป็นเรียลิตี้เนาะทุกคนชอบที่
<laughs> อืม
อืม
เราเป็นตัวเองมากที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็เป็นตัวเองไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับมาเจอแฟนคลับทำให้ทุกคนมีความสุขก็พอ
อย่างเมื่อกี้ที่บอกว่าไม่คิดว่าจะมี fan meet เร็วขนาดนี้เหมือนกันเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ
ก็เซอร์ไพรส์พวกเราเหมือนกันนะครับอยู่ๆก็พี่ก้องเดินมาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์
ใช่
คือพี่ก้องก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจัด fan meet แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
พี่ก้องปิยะพี่ก้องปิยะครับ
ทุกคนก็คือดีใจ ทุกคนก็คือดีใจกันมากเลยครับ
ใช่ใช่
นึกภาพออกไหมว่า fan meet ของพวกเราเองมันจะเป็นแบบไหนอะตอนแรก
ไม่ จะเนี่ยเรามารู้พร้อมกันตอนนี้แหละครับ <laughs> เราพร้อมกันเนี่ยแหละครับ
เอาจริง เพิ่งรู้เมื่อเช้าด้วยซ้ำ
แต่จะบอก
อ๋อเหรอ
แต่จะบอกว่ามันเป็นบรรยากาศที่แบบอบอุ่นมากๆครับ
เพราะมันก็มีร้องมีเล่น
บรรยากาศที่อบอุ่น
อืม
มีเล่นเกมต่างๆมีใครรู้สึกกดดันเป็นพิเศษไหม
ใช่ครับ
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ผมครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อยร้องเพลงแล้วก็ไม่ค่อยเต้นครับ
คิดว่า
เต้นไม่เป็นเลย
ผม วันนี้ก็คือแบบครั้งแรกที่ได้มาโชว์ต่อหน้าทุกคนครับ
แล้วเป็นไง
ใช่กล้องกับใช่ไหมกล้องปอนด้วยเนาะชิโน่อย่างเงี้ยคือแบบว่าอาจจะแบบเต้นไม่ค่อยเก่งแบบเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ก็ฝึกเต็มที่มากๆแบบน่ารักสุดๆสองคน
กล้องด้วย อืม
เมื่อวานตอนซ้อมสึกผมกรี๊ดไปทีหนึ่ง
สามคนนี้ครับ
<laughs>
ระบายความรู้สึกออกไปว่า
<laughs>
ระบายความ
อะไรอย่างเงี้ย
ช่วยได้ไหม
ในใจ
ก็ไม่ได้
ช่วยให้หายเครียดได้แต่ไม่ช่วยให้เต้นได้เลย
เพราะว่าตอนนี้กิจกรรมมันจบแล้วไงอยากจะกรี๊ดอีกไหม
อ่า
ปลดปล่อยมา
บอยไวมาก
บอยไว้บอยไว้ บอยไว้
บอยไว้บอยไว้
บอยไว้
กิจกรรมวันนี้นอกจากแฟนๆที่อยู่ที่ไทยแล้วที่ต่างจังหวัดแล้วต่างประเทศก็มีเหมือนกัน
ใช
ใช
อืม่
่
ก็มี
พวกเราได้รับ
fulfill ขนาดไหน
พวกเราได้รับกระแสตอบรับจาก inter fan เยอะ
เยอะมากใช
ใช
มากๆ
่
่
มัน fulfill เรามากแล้วเราก็ไม่นึกว่าแบบในทั้งโซเชียลมีเดียต่างๆครับแบบว่าสิ่งที่แฟนคลับทำให้พวกเราเนาะตัดคลิปต่างๆโพสอะไรต่างๆมันจะแบบบางคลิปก็
ใช่
mass เป็นไวรัลอะไรเงี้ยก็รู้สึกดีใจแล้ว
ช่วยปั่น
ใช
ก็ขอบคุณ
กระแสเรา
่
มากๆ
เนาะอะไรเงี้ย
ใช่
ก็ขอบคุณชาว inter fan นะที่ว่าที่ดิสพวกเราแล้วก็ไปลงสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ก็ mass กันหลายๆคลิปเลยเนาะ
ใช่
จริง
รวมถึงแฟนคลับคนไทยด้วยเหมือนกันนะครับ
คนไทยด้วยครับ
ใช่ครับ
ที่คอมเมนต์แบบว่าจับคู่เล่นอะไรกันอย่างเงี้ยเออใช่ใช่
ใช่
จะบอกว่าพวกเราก็อ่านคอมเมนต์กันตลอดเนาะ
ได้
ใช่
ก็คือแบบชอบแชร์กันว่าแบบเออคอมเมนต์มีแบบนี้นะแบบนี้นะอะไรเงี้ยครับก็แบบเป็นอะไรที่น่ารักมากๆแล้ววันนี้พอเราได้มาเจอแฟนคลับ เยอะๆตัวจริงตัวเป็นๆอะไรเงี้ยก็แบบตื้นตันใจ
ดีใจใช่
การเดินทางกับแฟนคลับไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกันเพราะบางคนอยู่ไกลมากๆ
ใช
ใช่ครับแบบ
่
เจอกันแบบใช้
ขอบคุณมากครับ
ก็
เวลาไม่กี่ชั่วโมง
ขอบคุณที่ทุกคนแบบสละเวลาจริงๆครับผม
ใช่
มันทำให้เรานึกย้อนไปวันที่เราอาจจะเป็นแฟนคลับของศิลปินคนอื่นๆแล้ววันนี้เขากลายมาเป็นแฟนคลับของเรา
ใช่ครับ
มันมาเติมเต็มยังไงบ้าง
อย่างที่บอกแบบอย่างเมื่อกี้ก็ร้องไห้ไปช็อตหนึ่งแล้วมันทำให้รู้สึกแบบดีใจที่แบบวันหนึ่งที่พวกเราแบบไม่มีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบทุกคนยังอยู่กับพวกเราแล้วพอวันนี้แบบทุกคนยังมาวันที่พวกเราแบบมีสำเร็จเนาะแล้วก็แบบมีผลงานให้ทุกคนชื่นชอบอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าแบบตื้นตันใจมากกว่าแล้วก็รักทุกคนเหมือนกับครอบครัวเดียวกันดีกว่า
เราก็อยากจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับทำให้ทุกคนคุ้มค่าที่จะมาชอบเรามาเสพสิ่งต่างๆจากเราครับเราก็จะพยายามแล้วก็ทำให้ทุกคนมีความสุขมากขึ้นเรื่อยๆทุกวัน
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มันทำให้เรามองภาพการเป็นศิลปินหรือว่าคนที่อยู่ในวงการบันเทิงเปลี่ยนไปหรือว่ามองไปไกลแค่ไหนแล้วครับ
ผมรู้สึกว่าเข้ามาตรงนี้เหมือนที่เหมือนพี่คิงผู้กำกับบอกว่าแบบเป็นกวดโรงเรียนกวดวิชาสำหรับนักแสดงเลยครับเพราะเราเหมือนไปถ่ายเรียลิตี้จริงๆไม่มีสคริปต์ไม่มีบทอะไรเลยคือเราต้องแบบพร้อมที่จะถ่ายตลอดเวลาแล้วมีกล้องใช่ก็รู้สึกว่าเออมันสำหรับใครที่อยากจะแบบว่าอยากเป็นนักแสดงหรือว่าใฝ่ฝันด้านนี้อะไรผมรู้สึกว่ารายการเนี้ยคือแบบว่าเป็นประตูที่ดีมากๆเลยครับ
เรา survive ด้วยกันเลย ครับเพราะว่าพี่ๆเขาเริ่มจากการที่ให้เรารู้จักตัวเองให้มากที่สุดผ่านรายการนี้ครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วการเป็นศิลปินหรือการเป็นนักแสดงสิ่งที่สำคัญมากๆเลยคือการรู้ตัวตนของเราจริงๆว่าเราเป็นยังไงแล้วเราจะ
ใช่ ตัวเรา
adapt สิ่งที่เราเป็นไปใช้ในด้านไหนได้บ้างเพราะฉะนั้นรายการนี้มันก็เลยเป็นอะไรที่ช่วยพวกเรามากๆแล้วเราก็รู้สึกว่าดีใจมากๆที่เราได้เข้ามาเป็น
ใช่ครับ
เป็นส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่ง
10คนเป็นบ้าน BOYSVIBE 10คน
วันนี้พวกเราก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆหลายๆคนที่อยากจะเดินทางเข้าวงการบันเทิงเหมือนกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราอยากจะส่งต่ออะไรให้กับน้องๆเขาไหมอ่ะเพราะว่ากว่าจะมีวันนี้พวกเราก็ไม่ได้ง่ายๆเหมือนกัน
เอ
โอ้
ก็อยากจะฝากว่า
ต้องใช้ความพยายามครับแล้วก็ใช้passion มากกว่าใช่ครับประมาณนั้นอ่ะพี่ปอนมีอะไรเสริม
คือ
ก็อยากจะฝากว่าแบบอย่าหยุดที่จะฝันแล้วก็ให้เดินตามฝันไปเรื่อยๆครับทุกคนท่องไว้ว่าตัวเราในอนาคตที่เราอยากจะเป็นรอเราในวันนี้ไปถึงเขาอยู่
เออผมว่ามันน่าจะแบบท้อแต่ไม่ถอยถ้าเราชอบจริงๆอ่ะถ้าเราอย่างน้องที่ทุกคนพูดอะ passion เรามี passion จริงๆอ่ะมันคุ้มค่าเนี่ยพอเหมือนเราได้มายืนตรงเนี้ยเราก็มองย้อนกลับไปอ๋อ4-5 ปีที่ทำมาคือนี่แหละมันคือผลผลิตของวันที่เราทำมาใช่ครับ
ที่เราทำที่เริ่มใช่
ใช่
อย่าเพิ่งท้อก่อนใช้คำนี้แล้วกัน
ก็คือเปิดรับทุกโอกาสที่เข้ามา
ใช่ใช่ครับ
บางคนก็ไม่ได้ถนัดทุกด้านถูกไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่ครับ
สำหรับผมผมก็มองว่าเรื่องพัฒนาตนเองด้วยเนาะก็ประกอบไปคู่กันครับก็ใครที่แบบยังมี passion เนี่ยก็อยากเรียนร้องเรียนเต้นหรือว่าตัวเองแบบอยากไปทางด้านไหนก็ไปให้สุดใช่ก็เต็มที่พร้อมให้รอโอกาสวันหนึ่งเข้ามาปุ๊บเราก็จะได้คว้าไว้ได้พอดีอะไรเงี้ย
ครับ
ทุกวันนี้เองทุกคนก็กลายเป็นคนสาธารณะหมดแล้วเหมือนกัน
ใช
โอ้ขอบ่คุณครับ
โอ้ย
ชีวิตเปลี่ยนไปขนาดไหนบ้างชีวิตเปลี่ยนไปขนาดไหน
สาธุนะครับ
ชีวิตเปลี่ยนไปไหม
บ้างคะ
จริง
ฮะทุกคน
ไปก็แบบเดินไปเดินมาก็มีคนแบบเอ๊ะเอ๊ะใครเงี้ยเออจำได้บ้างแต่
ก็
แต่จะบอกว่าแบบใครเห็นก็สามารถมาแบบ
ก็ เออ
say hi เราได้นะครับเพราะเรา
ก็
ใช่
ไม่กัดนะครับ
คุยได้เลยใช่
ใช่
<laughs>
แต่ แต่ถ้าจะพูดเมื่อกี้ที่ย้อนคำถามเมื่อกี้คือพูดถึงในแง่รายการอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าทุกคนอ่ะมาที่นี่อยากจะแบบเปิดเขาเรียกนะพูดถึง เขาเรียกนะมาเปิด open อยากให้ทุกจะพูดไงเนี่ยเป็นรายการก็จะเป็นแบบสื่อใช่ไหมครับคนก็ได้เห็นคนอาจจะด้านความรักอะไรอย่างเงี้ยครับรู้สึกว่าตอนนี้ยุค 2025 คือความรักมันคือสิ่งสวยงาม เราไม่จำเป็นต้องจำกัดเพศจำกัดแบบกรอบความคิดใดๆก็ตามอ่ะแค่แบบว่าเรามีความสุขที่จะทำรักใครชอบใครอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ดีผมก็รู้สึกหวังว่ารายการนี้ก็จะแบบทำให้ทุกคนแบบว่าที่ดูอยู่หรือว่าอาจจะมีปัญหาด้านนี้หรือว่าเอ้ยยังไม่เคยแบบเขาเรียกนะค้นพบตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้แบบ เป็นรายการนี้เป็นเขาเรียกว่าไงดีครับเป็นรายการนี้เป็นแบบว่า
เป็นแรงบันดาลใจ
เป็นแรงบันดาล
แรงบันดาลใจ
แล้วกัน
ใจให้กล้าที่จะเปิดใจ
อะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
กล้าที่จะลองทำ
เป็นเพื่อนกับทุกคนครับเพราะว่า
ใช่
พวกเรา10คนเนาะก็10บุคลิก10เรื่องราวครับ
ครับ
ใช่
คิดว่าอาจจะมีบางอย่างที่สามารถเอาไป plug in กับคนดูได้แล้วก็เชื่อว่าคนดูจะได้อะไรต่อไปก็อยากให้รอดูกันเพราะว่า
ใช่
EP หลังๆเนี่ยน่าจะเข้มข้นขึ้นแล้วก็ทุกคนน่าจะได้อะไรจากการดูรายการนี้ไปแน่นอน
ใช่ครับ
แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็อย่างบางคนอย่างเงี้ยที่แบบไม่ค่อยพูดไม่กล้าพูดอะไรเงี้ยคือบางทีอ่ะในเราอาจจะล้อเล่นกันเป็นมุมตลกเนาะแต่จริงๆแล้วอ่ะคือมันปลดล็อกมากๆเลยนะครับ
จริงๆครับ
ใช่จากคนที่แบบคือเราไม่จำเป็นที่ต้องพูดมากกว่าเดิมหรือไม่ใช่พูดมากมากๆแต่หมายถึงว่าแบบได้พูดมากกว่าเดิมได้เปิดใจได้คุยกันแบบสบายใจได้มีเพื่อนเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการที่เวลาที่คนแบบว่าที่แบบเหมือนเราเนาะที่แบบบางคนไม่กล้าพูดอะไรอย่างเงี้ยได้เปิดใจพูดกับคนอื่นมากขึ้นอะไรเงี้ย
ประมาณว่าเหมือนเราได้รู้จักตัวเองมากขึ้นแบบว่ารู้คุณค่าตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนกล้าเป็นตัวเองมากขึ้นด้วยทั้ง10คนครับ
การอยู่ของพวกเราเองมันก็กลายเป็นมิตรภาพการที่มิตรภาพที่ดีแล้วมันช่วยทำให้เสริมในการทำงานกับเรายังไงบ้างอะครับ
ใช่
เป็นเหมือนครอบครัวเอาง่ายๆเป็นครอบครัวช่วยกัน support กัน
ก็ ทุกวันทุกวันที่เรามาทำงานมันคือวันที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขกับการทำงานเราอยากมาทำงานทุกวันเพราะเรารู้สึกว่า เราเจอทุกคนทุกวันทุกวันมันเป็นเวลา2 อาทิตย์อะเราคิดว่าทุกคนเป็นครอบครัวของเรา จริงๆ
safe zone อะไรเงี้ย
เป็น safe zone ของเรามาก
มันต้องมีคนที่อบอุ่นแตกต่างกัน
ใช่
มันต้องมีคนนิสัยที่เป็นพ่อสุดๆเลยใน
ๆ
เออ
ทีม มีไหม
Daddy
อันนี้เหรอ
แบบ daddy คือคนนี้แหละอบอุ่นรู้สึกว่าถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นจะเคลียร์ให้ได้
ก็นี่
พี่คิงต้องเป็นผู้กำกับพี่คิง
ต้องเป็นใช่ครับ
อ๋อไม่ได้
พี่คิงครับ
เรามีปัญหาอะไรเราก็จะไปเดินไปหาพี่คิงครับผม
แต่ว่าตรงนี้ไม่มีใครเคลียร์กันได้เลย
อ๋อแต่ว่าไม่แต่ถ้าเป็นสายไฟก็น่าจะเป็นแบบ ฉัน
ฉันเหรอ
สองคนเราสองคนอะช้างกับจุงอย่างเงี้ยถ้าแบบว่าถ้ามีปัญหาอะไรเราก็จะจัดการให้อ่ะเหมือนเป็นแบบว่าหัวหน้าทีมอะไรอย่างงี้วะไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยว
บุเป็นกองหน้ากอง
เป็นแบบ ที่ปรึกษา
กองหน้ากองหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
หน้ากองหน้า ใช่แบบว่าถ้าสมมติว่าทุกคนมีเรื่องที่สื่อสารกันไม่ตรงกันละกันกับแม้กระทั่งวิธีการทำงานต่างๆเราก็จะแบบว่าอ่ะมานั่งค่อยๆเคลียร์ว่า
อืม
อืม
พรุ่งนี้เราทำอะไรนะ1 2 3มาช่วยกันทำจบ
ก็ feel เป็นแบบว่าไม่ใช่หัวหน้าครับแต่ว่าเป็นผู้นำ
<laughs> ก็เหมือนกันน่ะ
<laughs> ไม่เหมือนหัวหน้าชี้สั่งแต่ว่าผู้นำคือเราช่วยกันไงเราช่วย
อ๋อโอเคโอเค
หา
เก่งมากขอบคุณครับ
อ่าฮะ ใครกินเก่งสุดใครกินเก่งสุดคะ
เอาจริง ๆ ทุกคน
ทุก
ทุกคนกินเก่งสุด
อาหารกองเวลาเรามาทำงานกันแล้วอะไรเงี้ยอาหารกองมันจะกล่องคนปกติเขาจะกินคนละกล่องในเนี้ยทุกคนกินคนละสองกล่อง
จะบอกว่ากองนี้เลี้ยงดีมาก
คนมีสามรอบ
ห่อกลับบ้านด้วย
ประหยัดแล้วเราประหยัด
ไม่
เช่นพี่ก้อง
ใช่
วันก่อนพี่ก้องอ่ะมาเรามาถึงที่ออฟฟิศใช่ไหมก็พี่ก้องกินไปแล้วสองกล่องแล้วเนี่ยตามมาแล้วพี่ก้องก็ลงมากินอีกรอบนึงสองกล่องแล้วตอนขากลับก็อีกกล่อง
กองนี้เลี้ยงดีมากครับไม่ว่า
ถึงว่าข้าวไม่เหลือเลยพี่ก้อง
ก็มีอะไรแก้ตัวไหมคะ
ครับไม่มีครับเพราะว่าผมกินเยอะ
ยอมรับเลย
ยอมรับยอมรับ
ทำไมการที่เขาถึงยกว่าเราเป็นคนกินเก่งเนี่ย
ก็ผมชอบกินกินไปเรื่อยๆครับ ไม่หมดแล้วก็แบ่งให้เพื่อนกินบ้าง
อ่าฮะคือเป็นคนที่ขี้เสียดายอะไรแบบนี้ป่ะ
เออไม่ใช่ครับไม่ใช่เพราะหิวเพราะหิว
หิวหิวจริงๆเหรอ
เล่นกล้ามด้วย
อ๋อขอบคุณแฟนๆด้วยกันค่ะวันนี้ที่มาเจอพวกเราแล้วก็มีทางออนไลน์ด้วยเยอะเหมือนกันค่ะ
ครับผมก็
แฟนไหมจ้า
ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่สละเวลาที่มีค่าแล้วก็มาหาพวกเรานะครับ ผมก็สามารถติดตามชมพวกเรา BOYS VIBE THE PROJECT นะครับ ทางช่อง 3 กด 3 3 ดูมือถือกด3 plus ทาง4ทุ่ม4 4ทุ่มครึ่งครับ
แล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ที่
True Vision Now 4ทุ่ม45 ครับ
แล้วก็อย่าลืมที่จะสนับสนุนพวกเราเนาะได้ทาง
ใช่ครับ
ช่องทางไหนบ้างจ๊ะ
ว่าโหวตพวกเราได้ 2 ช่องทางนะครับ ก็คือแอปพลิเคชัน eMOS นะครับ แล้วก็ www.boysvibetheproject.com นะครับ2 Popular Vote นะครับ ก็จะได้เป็นนักแสดงนำในซีรีส์วายเรื่องต่อไป
ใช่
แล้วก็ฝากติดตามนะครับ ข่าวสารกิจกรรมต่างๆของ BOYS VIBE The Project ได้ทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ทั้ง Instagram TikTok Facebook เนาะทั้งแล้วก็ X นะครับ
บอกก็มี
ใช่ครับ
แล้วก็พวกเราเนี่ยก็จะมีไลฟ์สดก่อนตอน episode on air นะครับ ทางYouTube ครับผม ตอน4ทุ่มทุกวันพุธครับ
แล้วก็ live recap หลังรายการจบ
ใช่
ฝากจริงฝากยาวจริงๆนะ ฝากจริงๆ
ขายหน่อยขายหน่อยนานๆออกมา
ฝากยาวมาก
แล้วใครที่พลาดวันนี้จะมีโอกาสได้มาแฟนมีตแบบนี้อีกไหมคะ
ก็
ก็
สาธุครับก็ช่วยกัน support
ถ้าแบบว่าแต่
พวกเราด้วยนะครับ
พวกเราก็ได้ยินจากพี่ก้องกระซิบมาว่าพี่ก้องปิยะอะไรเงี้ยว่าถ้าหมูถ้า
กระแสมันดี
อีกอะไรเงี้ยหลังจากครั้งนี้แล้ว5 EP ให้หลังอะไรเงี้ยอาจจะมี Final EP ใช่ครับใช่ Final EP
แล้วเราก็จะจัดที่ราชมังครับผม <laughs> ล้อเล่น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 
เมื่อกี้ก้องพูดอะไรไหม
พี่ก้องพูดอะไรไหมครับฝากอะไรไหมครับ
ขอบคุณทุกคนที่มาหา
อืม
ขอบคุณนะ
ยังไงก็
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ